แก้มเขาอีก บอกว่า
น่ารักจัง
ตื่นตอนกี่ทุ่มครับ นอนกี่ทุ่มแล้วก็ตื่นตอนไหน
นอนประมาณเที่ยงคืนตื่นตีสี่ครึ่ง
เจ้าบ่าวมาแล้วคงก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับเจ้าบ่าวสุดคนนี้แล้วไปเจอเจ้าสาวที่ไหนถึงได้ถูกใจ
เจอที่กรุงเทพครับผม ไป ไปทำงานแล้วก็เจอกัน
ไปทำงานทำงานด้วยกันหรือเปล่า
ครับถูกใจถูกใจมากครับ
แล้วผมก็อยากจะถามความรู้สึกแล้วพอถูกใจแล้วเนี่ยเราไปคุยเขายังไง ก่อนที่เราจะไปรู้จักเขาเนี่ยเราถูกใจแล้วเราจะไปคุยก่อนที่เขาจะมาตกลงแต่งงานกับเราเนี่ย เราคุยเขาได้ยังไง
ตอนตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาเท่าไหร่ก็แอบแชทไปทาง Facebook อะไรทำนองเนี้ยครับผมขอเบอร์แล้วก็โทรหากันอะไร ทำไปทำมาก็ได้แต่งงานกันเนี่ยครับ
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์ที่สุดยอดเลยนะแชททาง Facebook ผมต้องหาบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวถามหลานสาวหน่อย อีตอนเขาแชทมาแล้วเรารู้สึกยังไง
ก็เฉยๆ
เฉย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 ๆ แล้วรู้ตัวไหมว่าเขาแอบชอบเรา
<laughs> ตอนแรกยังไม่รู้ค่ะ ก็เพิ่งมา
ตอนนี้ สุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วก็น้ำสมเนื้อจริงๆนะครับ แล้วเราจะสร้างความมั่นใจได้ยังไงว่าเราจะรัก เจ้าสาวคนนี้ไปตลอดชีวิต
ถาม ถามว่า เอ่อ จะรักผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิตก็คือ มันต้องมองกันยาวๆครับผมเพราะว่าให้ผมตอบตอนนี้จะหาว่าผมดีแต่พูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้ อยากให้ทุกคนมองไปในอนาคตมากกว่าแล้ว เราก็ ถามย้อนเขาว่าโอ้มันยังคบกันอยู่อีกเหรออะไรทำนองเนี้ย
นานแล้วอะ <laughs> ไม่รู้
จีบกันมานานไหม
นานแล้วค่ะ นานแล้วค่ะ ประมาณสองปีกว่าๆ
สองปีกว่าๆครับ ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติให้ผมหน่อยเจ้าบ่าวก่อนนะ
ครับก็ก่อนอื่น ผมก็ประการแรกผมก็ต้องขอขอบคุณ ทางแม่กับผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ ครับ ก็ขอขอบคุณ สาเหตุที่ผมขอบคุณแม่ก่อนเพราะว่า แม่เป็นคนที่ เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ดูแลผมมาตลอด ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็จะรู้ใจกันตลอดครับผม คณะ ครับผมแล้วก็ขอบคุณแขกทุกคนด้วยนะครับ
ก็ขอขอบคุณแขกที่มาร่วมงานทุกคนนะคะ <laughs> ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายที่ทำให้มีวันนี้เกิดขึ้น <laughs> ขอบคุณค่ะ
กับความมั่นใจให้แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเนี่ย <laughs> เราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษ สู้ๆ ขอภาพหน่อยครับ ครับเชิญครับ นี่ครับ ผู้ชายคนนี้จะดูแลเจ้าสาวคนนี้ไปตลอดชีวิตแน่นอนขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับผมสิริพงษ์ทางเจ้าภาพให้เป็นพิธีกรก็ต้องขอขอบคุณทางด้าน ก็เหลืออีกไม่ได้แจ้งผมไว้ เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวที่ หนุ่มก็ได้นะครับสองคนนี้พร้อมรับดอกไม้ไหมลูก เพื่อนเพื่อน ยังมีไหมครับหนึ่งสอง หลังๆเลยครับ พร้อมยังครับ นับหนึ่ง
พี่ต่อยพี่ต่อย
นับสอง
ไม่เอาเอาถ่ายคลิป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 
นับสาม เว้นจังหวะ บางคนกะเลยอ่ะเสร็จแน่ฉันแต่งงานงวดหน้าแน่ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อ้าวโอ้โหตีสายขาดได้เลยอ่ะ งานนี้เสร็จเราแน่ อ่ะ หนึ่ง สองสาม โอ้โห สาวสองคนนี่เสียสละคนหนึ่ง ครับ เรียนเชิญบนเวทีเลยครับเป็นไงครับผมถามความรู้สึกหน่อยในนาทีที่ร่วมมือไปรับช่อดอกไม้ผมเห็นสองคนสองมือนะอีกคนหนึ่งก็ถือไว้ไม่รู้ว่าคนหน้านึกยังไงละให้เพื่อน ขอความรู้สึกสักนิดครับ
ตั้งใจอย่างมากนะคะที่จะรับให้ได้จะกดกดดันแฟนให้ขอแต่งงานให้ได้ จะทำตามน้องเขาปีที่แล้วเมื่อพฤษภาเขาจับได้ แล้วเขาก็ได้แต่งฉะนั้นเราจับได้เราได้แต่งแน่นอนค่ะ
แล้ว มี เป็นไงครับเจ้าสาวได้รับช่อดอกไม้แล้วรู้สึกเป็นไง
กดดันมาก
เอาแล้วรู้สึกมีความกดดันขึ้นมาทันทีครับ เดี๋ยวคู่บ่าวสาวคงจะไปต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่โต๊ะด้านล่าง พอดีขึ้นมาแล้วเพื่อนเขาบอกให้ร้องเพลงให้เขาฟังสักหน่อยไม่ได้ฟังผมร้องมานานแล้ว